อยากเป็นสจ๊วตถ้ารวมค่าภาษาน่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน up สวัสดีครับ ชื่อจุ้ยนะครับ สอนคมสุริยวงศ์จบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี ติว TOEIC ออนไลน์กับครูดิวนะครับ สองอาทิตย์ได้ เก้าร้อย คะแนนครับ หลังจากเรียนจบรู้ข่าวจากเพื่อนๆครับว่าเพื่อนๆเขาสอบ TOEIC กันก็เลยไปหาสอบจนได้ครับ หลายๆคนบอกว่ามันยากนะครับ มันจะไม่เหมือนกับข้อสอบปกติที่เราสอบกัน
ก่อนสอบเราเคยเห็นหน้าตาข้อสอบมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครับผม สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าพื้นฐานแกรมมาก็คือแย่มาก แบบพูดผิดพูดถูกไปอย่างเงี้ย เป็นโฆษณา Facebook นะครับ ที่ครูดิวนั่นแหละออกมาร้องเพลงสอนเทคนิคต่างๆนะครับชอบเทคนิคของการจำแกรมมายากๆให้เป็นเพลงให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าเราเสียเวลาไปจำเองแบบปกติอย่างเงี้ยเราจะช้ามากก็เลยสมัครเรียนครับผม
แล้วตอนแรกที่เรียนกับครูดิวเสร็จคาดว่าตัวเองจะได้คะแนนเท่าไหร่
ตั้งใจไว้ว่าน่าจะประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ อย่างที่ครูดิวการันตีไว้อะครับ โอ้เกินคาดมาก มันทำให้การเรียนการฝึกฝนหนักที่เราผ่านมาเนี่ยมันคุ้มค่ามากๆเลยครับผมเรารู้สึกว่าทุกบาททุกสตางค์ที่เสียไปนะครับมันคุ้มค่ากับคะแนนที่ออกมาแน่นอนครับเพราะว่ายิ่งเราไปสอบนะครับพอได้คะแนนน้อยๆหลายๆรอบเนี่ยเก็บเงินตรงนี้ไว้ติวออนไลน์ดีกว่าครับ
สอบครั้งราคาเท่าไหร่
ตอนนี้ถ้าเป็นช่วงโควิดจะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับแต่ว่าช่วงปกติเนี่ยจะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
อยากให้ฝากให้กำลังใจเพื่อนๆที่กำลังเตรียมตัวสอบ TOEIC
ใครที่กำลังเตรียมตัวสอบ TOEIC นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนได้คะแนนตามที่หวังนะครับหรือถ้าใครอยากประหยัดเวลานะครับอยากเรียนรู้เทคนิคอะไรต่างๆมากมายนะครับรวมถึงกลอนเพลงคำศัพท์ใหม่ๆนะครับก็สามารถลงเรียนคอร์ส ครูดิว TOEIC ได้ครับผม
ถ้าคนที่มีพื้นฐานภาษาไม่ดีเลยติวครูดิวได้ไหมคะ
ได้แน่นอนครับเพราะว่าครูดิวจะเริ่มปูพื้นฐานตั้งแต่แรกนะครับสำหรับคนที่มีพื้นฐานน้อยก็สามารถติวได้ส่วนคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับก็สามารถติวได้เช่นกันเพราะจะทำให้พื้นฐานของเรามันแน่นมากขึ้นนะครับ